รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีนนท์จุนนะคะ อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการฟาร์มตัวอย่างบ้านไดบือแตค่ะ กิจกรรมของฟาร์มตัวอย่างบ้านไดบือแต มีทั้งหมด ห้า กิจกรรมด้วยกันค่ะ มีกิจกรรมการเลี้ยงโคนม การเลี้ยงโคเนื้อ การเลี้ยงแพะนม การเลี้ยงแพะเนื้อ แล้วก็เกษตรค่ะ กิจกรรมของฟาร์ม ได้ดำเนินการโดยให้สมาชิกภายในฟาร์ม มาเรียนรู้แต่ละกิจกรรม เพื่อที่ให้สมาชิกไปต่อยอดในบ้านของตัวเองได้ อย่างเช่น กิจกรรมการเลี้ยงโคนม สมาชิก ให้มา เรียนรู้ในการ ใช้อาหารสำหรับวัวแพะ ก็ให้สมาชิกมาเรียนรู้ในการเลี้ยงแพะในการ ดูแลรักษาแพะ
ก็ช่วย เจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ช่วยดูแล สมาชิกในฟาร์มทั่วไปนะครับ ตามหน้าที่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ที่ก็เลี้ยงแพะกวาดคอกใส่น้ำ กวาดรางทำความสะอาดคอกค่ะ
คือ มันมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาก่อนนะพี่ก็เลยเปิดร้านเสริมสวยอะไรแบบนี้ค่ะเล็กๆน้อยๆช่วยกันแฟนทำสวนอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เก็บมา ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ได้มารับหน้าที่ เลี้ยงไส้เดือน ทำไส้เดือนนั่นคือว่าเราต้องการเอาปุ๋ยจากไส้เดือน จากมูลไส้เดือนนะคะเอามาทำเพื่อทำ
สำหรับป้านะนะดีขึ้นตั้งเยอะ ได้ความรู้เลี้ยงแพะนี่แหละค่ะ ที่ฟาร์มตรงนี้ก็ได้สวนปาล์ม ได้บ้านได้ที่อยู่อาศัยค่ะ
ภายในฟาร์มที่มีจุดเด่นหลักก็คือจะเป็นกาแฟ พันธุ์อาราบิก้าค่ะ
พื้นเพเดิมมาจากนครศรีธรรมราชค่ะ ที่ได้มาอยู่จุดตรงนี้คือ ตอนเดิมก็ย้ายมาอยู่ปัตตานีแล้วก็ ปัตตานีมันมีเหตุการณ์ที่ไม่ดี พี่ชายโดนยิงค่ะเสียชีวิต ก็เลยมีเหตุการณ์ที่ก็เลย มีคนไปหาว่าให้มาอยู่ในฟาร์ม จะให้ที่ทำกินแล้วก็บ้าน อาจะ หนูก็มีลูกห้าคน แฟนก็ทำงานคนเดียวตอนนั้นก็ลำบาก ก็เลยย้ายได้ย้ายเข้ามาอยู่ในนี้ค่ะ มาอยู่ในนี้ได้ประมาณ หกปีกว่าแล้วค่ะ มาอยู่ในนี้ชีวิตก็ดีขึ้น
ฟาร์มไอบือแตนะคะ เป็นฟาร์มที่มีบรรยากาศที่สวย มีแม่น้ำ อากาศดีค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้อง ทั้งไทยพุทธและมุสลิมเข้ามาเยี่ยมชมภายในฟาร์มค่ะ